สวัสดีค่ะนักเรียน เรายังอยู่ในเรื่องของการสร้างทางเลขาคณิตอยู่นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในเรื่องนี้นะคะ ครูพยายามที่จะให้นักเรียนทำให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยใช้วงเวียนใช่ไหม ครั้งที่แล้วคลิปที่สองที่สามเป็นการแบ่งเส้นใช่ไหม แบ่งเส้นสองส่วนสี่ส่วน เท่าๆกัน โดยใช้การแบ่งครึ่ง แต่ตอนนี้เราจะต้องแบ่งออกเป็นสามส่วนนะ สามส่วนเราจะใช้การแบ่งครึ่งไม่ได้ ถูกไหม การแบ่งครึ่งนั้นจะใช้ได้ จากหนึ่งเส้นแบ่งเป็นสองเส้น ถูกไหมคะ จากสองเป็นสี่ จากสี่เป็นอะไรลูก ใช่แล้ว จากสี่เป็นแปด จากแปดเป็นเท่าไหร่คะ สิบหก โอเค แต่ถ้าถามว่าวิธีที่แล้วการแบ่งครึ่งนั้นสามารถแบ่งสามส่วนได้ไหม มันไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าจากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสี่ เห็นไหมคะ จากสี่เป็นแปด มันไม่สามารถแบ่งสามส่วนเท่าๆกันได้ งั้นมันก็มีอีกหนึ่งวิธีนะ โดยใช้ มุมแย้งเข้ามาช่วยนะคะ ใช้มุมแย้งเข้ามาช่วย อ้าว เรามาดูวิธีการเลยนะคะ งั้นเราต้อง สร้างมุมแย้งนะคะ สร้างมุมแย้งบนล่างที่จุด A กับจุด Z ปลายเส้นนะคะ เราไปนำวงเวียนมาก่อนเลยนะคะ ใช้จุด A และจุด Z เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ กลางวงเวียนรัศมีพอสมควรลูก คำว่าพอสมควรนั้นก็คือไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปนะคะ ไม่ใช่น้อยซะจนหมุนไม่ได้เงี้ยไม่ได้ แล้วไม่ใช่มากไปซะจนโอ้โหกลางซะหมุนไม่ได้เหมือนกันมันมากเกินไปนะคะงั้นนักเรียนก็ กะให้มัน พอดีที่จะหมุนนะคะ ที่จะหมุนโอเคนะอ้าวอ่า งั้นหนูกลางรัศมีแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ นะไม่เปลี่ยนแล้วนะไม่เปลี่ยนแล้วนะลูก ต่อจากนั้น ต่อจากนั้นนะคะ นักเรียนก็เขียนส่วนโค้งเขียนส่วนโค้งนะคะเขียนส่วนโค้งบนอ้าวเขียนเลย ทันไหมลูกทันไหมทันนะคะทำตามพร้อมครูหรือเปล่า อ่าพยายามทำไปพร้อมๆกันและสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมไว้ตลอดในเรื่องนี้ก็คืออะไรลูกวงเวียนนะคะอ่าพอได้ส่วนโค้งจากจุด A แล้วยกวงเวียนมารัศมีเท่าเท่ากันนะลูกรัศมีเท่าเดิมนะ ใช้ Z เป็นจุดศูนย์กลางบ้างนะคะใช้ Z เป็นจุดศูนย์กลางบ้างเขียนส่วนโค้งเช่นเดียวกันแต่เป็นการเขียนส่วนโค้งด้านล่างนะคะด้านล่างนะลูก ปึ๊บอ้าวด้านล่างโอเคไหมคะ อ่า ต่อจากนั้นต่อจากนั้นเราจะใช้จุดตัดเนี่ยจุดตัดที่เส้น ที่ เอ แซด ถูกตัดเนี่ยสองจุดถูกไหมคะจุดนี้กับจุดนี้ใช่ไหมคะอ่าเราก็ใช้จุดตัดนั่นแหละเป็นจุดศูนย์กลางนะคะเป็นจุดศูนย์กลางนะลูกใช้จุดตัดอ้าวเราใช้จุดตัดนี้ก่อนเป็นจุดศูนย์กลาง อย่าลืมนะคำว่าจุดศูนย์กลางก็หมายถึง เอาตะปูแหลมๆไปวางใช่ไหมลูกเอาตะปูแหลมๆที่เป็นส่วนแหลมๆเป็นเหล็กเนี่ยไปวางนะคะ แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดโค้งเมื่อกี้นี่แหละ นะคะอ้าวตัดครูตัดแล้วหนูตัดได้ยัง โอเคนะ โอเคไหมคะทันไหม อ้าว ได้อีแล้วอ้าวยกวงเวียนมาที่จุดนี้บ้างรัศมีเท่าเดิมนะรัศมีเท่ากันนะลูกรัศมีห้ามเปลี่ยนอ้าวใช้ จุดตัด ตรงมุม Z บ้างตรง Z นะคะเป็นจุดศูนย์กลางบ้างเอาตะปูแหลมๆวางถูกไหมคะ อ่าวางยางวางยางอ่าวางแล้ววางแล้วมา เขียนส่วนโค้งตัดส่วนโค้งเดิมจากด้านล่างถูกไหมคะ โอเคไหมได้ไหมทันไหมลูก อ่า ครูพยายามจะไปช้าๆเราจะได้ไปพร้อมๆกัน นะคะ อ้าวต่อจากนั้นเราก็ลากเส้นนะคะเราก็ลากเส้น ลากนะคะจากจุด A นะ จากจุด A ไปยังจุดที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้อ้าวผ่านไปเลยลูกยาวๆไปเลย ยาวไปเลยยาวไปได้ได้ได้ไม่เป็นไร นะครูวางเส้นต่ำสูงไปอ่ะได้นะคะ อ้าว ด้านล่างก็เช่นเดียวกันจาก Z ลากไป นะที่จุดที่เราตัดเมื่อกี้ลากยาวไปเลยลูก ถามว่าเส้นบนกับเส้นล่างจำเป็นต้องเท่ากันไหมไม่จำเป็นค่ะลากไปเลยนะคะเอาแค่ไหนก็แค่นั้นอ่า โอเคไหมอ้าวนี่ได้แล้วมุมแย้งสองมุมนี้จะเท่ากันนะลูก มุมนี้ เนี่ยมุมนี้ กับมุมนี้จะเท่ากันนะคะเท่ากันนะขนาดเท่ากันเพราะอะไรเราใช้รัศมีเท่ากันสองมุมนะคะเราใช้รัศมีเท่ากันเลยนี่ โอเคแล้วนะเราได้แล้วมุมแย้งนะมุมแย้ง ทีนี้ต่อไปทำยังไง ก็เอาวงเวียนมาอีก นะนี่ก่อนที่จะนำวงเวียนมาครูถามก่อนครูถามนะคะ ถ้าเรามี ถ้าเรามีเส้นหนึ่งเส้นอ่าหนึ่งเส้น เราจะแบ่งเส้นนี้ออกเป็นสองส่วน เราต้องเอากรรไกรตัดกี่ครั้ง หนึ่งครั้งโอเค ตัดหนึ่งครั้งนะคะ ตัดชึบนะตัดชึบเอากรรไกรตัดชึบนะกรรไกรตัดสิปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็แล้วกันอ่ะกรรไกรตัดปึ๊บอ่าจะได้สองเส้นสองส่วนถูกไหมแล้วเราถ้าจะเอาสามส่วนล่ะ เราต้องตัดกี่ครั้ง ตัดอีกหนึ่งครั้งก็จะได้สามส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนถูกไหมเราต้องตัดสองครั้งถึงจะได้สามส่วน เข้าใจนะ อ่ะงั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ครูกำลังจะพูดถึง ตรงนี้หนูต้องนำวงเวียนมานำวงเวียนมานะลูกนำวงเวียนมากลางรัศมีตามใจเลยลูก ตามใจเลย จะเอาแค่ไหน อ่า จะเอามากกว่าเดิมก็กางออกไป อ้าว กางออกไป แล้วใช้จุด A จุด A กับจุด Z เป็นจุดศูนย์กลางนะลูก อ่า แต่ว่าเราใช้ทีละจุดนะลูกนะ เขียนส่วนโค้ง รัศมีนี่เอาแค่นี้แน่ใจแล้วนะคะ แน่ใจแล้วก็ใช้มันแค่นี้ โอเคนะ โอเคนะ เรื่องรัศมีนะ กลางแค่ไหนก็แค่นั้นเลยนะลูก อ้าว กลางแล้วกลางเลยนะ อ้าว ใช้ A เป็นจุดศูนย์กลาง วางที่ A เลยลูก วางที่ A จุดปลายเส้นนะ อ้าว ตัด ชืด ครูว่าครูเปลี่ยนสีตรงนี้หน่อยดีกว่าเนาะลูกเนาะ เปลี่ยนสีเส้นเถอะ อ่า เอามา เอายังไม่เปลี่ยนให้ครูเลย เดี๋ยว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 ครูจะเปลี่ยนเส้นซะหน่อย จะได้รู้นะลูกเนาะ ปึ๊บ อืม เปลี่ยนเป็นสีเขียวมั่งเนาะ ได้ไหม เอายกไป ใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางนะลูก ใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ รัศมีแค่ไหน อ่าเอารัศมีแค่นี้ นะ รัศมีแค่นี้ อ้าว ครูเขียนส่วนโค้งแล้วนะ ตัด อ้าว ยังสีเดิมอยู่เลย เอ๊ะ ทำไมไม่เปลี่ยนสีให้เนี่ย <laughs> อ้าว ไม่เป็นไร อ่า ตัดหนึ่งครั้งแล้ว เมื่อกี้เราบอกต้องตัดกี่ครั้งนะ ถึงจะแบ่งได้สาม โอเค ตัดสองครั้ง อ้าว ขยับไปลูก ใช้จุดตัด ที่เราตัดครั้งแรก ตรงนี้เนาะ เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ตัดอีกหนึ่งครั้งนี่ สองครั้งแล้ว ได้นะ เอายกวงเวียนมา รัศมีเท่าเดิมนะ รัศมียังเท่าเดิมอยู่นะลูก รัศมีไม่เปลี่ยนนะคะ อ้าวยกมา ยกมาไว้ที่ Z อ้าวจุด Z Z เป็นจุดศูนย์กลางบ้างล่ะทีนี้ นะตัดเส้น เส้นมุมแย้งตรงนี้นะที่เราสร้างขึ้นนะลูกนะ อ้าวตัดนะลูกอ้าวหนึ่งตัดกี่ครั้งคะ สองใช่ไหมอ้าวตัดอีกครั้งหนึ่งยกวงเวียนมาที่จุดตัดโอเค ยกวงเวียนมาที่จุดตัดนะลูก ได้ไหมได้ไหม อ้าวตัดนะตัดอีกครั้งหนึ่ง ตัดอีกครั้งหนึ่งชึบอ่าเกือบเกือบ <laughs> เกือบจะไม่ตัดถ้าถ้ามันโค้งแล้วไม่ตัดก็ไม่เป็นไรนะลูกหนูอย่าไปตกใจนะหนู ค่อยมาลากเส้นเอาไม้บรรทัดมาวางแล้วลากเส้นต่อไปได้แต่อันนี้ตัดแล้วนะคะตัดแล้วไม่เป็นไรถ้ามันตัดแล้วมันไม่ไอเส้นนี้มันไม่ตัดเส้นนี้หนูลาก ลากใหม่ได้นะลูกนะแต่เขียนเส้นโค้งไปก่อนไม่เป็นไร นะคะอ่ะได้ไหมทันไหมลูก เอาต่อจากนั้นต่อจากนั้นนะลูก หนูก็ลากเส้น ลากนะลากเส้นนะลูก อ้าวลากเส้นเส้นสีอะไรดีล่ะนี่สีส้มได้ไหม ปึ๊บจะเปลี่ยนให้ไหมนี่อ่ะ อ่ะนะลากเส้นนะลูกจากจุดตัดนี้อ้าวจุดนี้นะ ลากมาอ้าวนี่นี่ ลากมาจุดนี้ ปึ๊บจุดตัดถึงจุดตัดนะลูก ปึ๊บ ถึงไหมเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงเอาใหม่ โอเค อ่าได้ไหมหนูลากเลยหนูลากของหนูเลยลูก อ่ะแล้วก็มา จุดนี้ มานี่อ่าจุดตัดตรงนี้โอเคเนาะ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมคะ มีปัญหาไหมเอ่ย ไม่มีนะ อ้าว มันก็จะได้เนี่ยจุดตัดตรงนี้ สีอะไรสีดำ อ้าวไม่ดำเอาใหม่ สีดำ ฮึบนี่ตัดชึบ ชึบอ้าวได้แล้ว ใส่อักษรใส่อักษรลูกใส่อักษรอะไรดีจุดตัดอ้าวครูใส่ x ตรงนี้ ใส่ x ตรงนี้ ใส่ y ตรงนี้โอเคนะ โอเคนะลูก งงเปล่าได้นะอ่ะ แต่อันนี้ x กับ y หนูใส่ของหนูเองได้นะหนูเลือกเอาเลยจากอักษรอะไร a ถึง z อันไหนใช้แล้วก็อย่าไปใช้ใช้อย่าไปใช้ซ้ำในข้อเดียวกันนะคะ อ้าวเราก็จะได้แล้วสามส่วน สามส่วนที่เท่ากันเอาเส้นมาอีกแล้วเส้นมาหน่อยสิครูไม่ได้เตรียมเส้นไว้เดี๋ยววันหลังต้องเตรียมเส้นไว้เลย ได้อะไรบ้างลูก ได้ส่วนของเส้นตรงอะไรบ้าง เอ เอ็กซ์ ใช่ไหม เอ เอ็กซ์ เส้นใหญ่ไปอีกแล้ว เส้นเล็กๆหน่อย ปึ๊บนี่ เอ เอ็กซ์ นะกับอะไร เท่ากับอะไร x y อ่ะใส่ไปหนูใส่เลยลูกไม่ต้องรอครู บางคนเสร็จก่อนครูแล้วนะ <laughs> ใช่ไหม อ่าแล้วก็อะไรลูก y z สามเส้นเนาะ อ่าเท่ากันแล้วเนี่ย นี่เป็นวิธีการนะลูกนะ เพราะงั้นหนูต้องรู้นะ ว่าจะแบ่งกี่ส่วนใช้วิธีไหนดีแต่อย่าลืมนะ ไอ้วิธีนี้ถ้าถ้าตัดหนึ่งครั้งแบ่งสองใช่ไหมลูกตัดหนึ่งครั้งแบ่งสองตัดสองครั้งแบ่งเท่าไหร่ แบ่งสามใช่ไหม อ่า โอ้ยเยอะไป อืมทำไม ตัดหนึ่งครั้งแบ่งสองตัดสองครั้งแบ่งสามใช่ไหม เอ๊ะทำไมมันกินไปถึงนู่น ว้าครูจะเอาแค่นี้ ทำไมเยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมด กินไปถึงไหนถึงไหนแล้ว อึ๊บ ยกสิ อะไรมามั่งเนี่ยโอ้โหไปเอาเส้นเข้ามานู่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ้าว ย้อนกลับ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  ย้อนกลับย้อนกลับ โอเคนะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวครูพิมพ์เองดีกว่าเดี๋ยวมันมาไม่ได้แล้วไงทำไมมาไม่ได้เดี๋ยว เส้นมันไปเกยกันแล้วลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้จะได้ไหม ไม่ได้อ่ะมันมาหมดเลย ครูต้อง ขยับตรงนี้มาแล้วแหละ โอเค นี่ แล้วครูก็ต้องไปเอาไอ้นี่มาเอง นะก็จะได้สามเส้นที่เท่ากันนะลูกมีอะไรบ้างส่วนของเส้นตรง เอ เอ็กซ์ ส่วนของเส้นตรง x y แล้วก็ส่วนของเส้นตรง y z อ่าได้นะ วิธีนี้ก็จะเป็นการแบ่งกี่ส่วนก็ได้ถูกไหม เพราะเรารู้แล้วว่าถ้าเราแบ่งสองเราก็ตัดครั้งเดียวถูกไหมตัดหนึ่งครั้งบนมุมแย้งเส้นมุมแย้งที่เราสร้างขึ้นถูกไหมคะคือเส้นนี้ ใช่ไหมตัดหนึ่งครั้งแล้วก็ลาก ข้างบนตัดครั้งข้างล่างตัดครั้งแล้วก็ลากเข้าหากันก็จะแบ่งสอง นะนี่เราแบ่งเราเราตัดสองครั้งนี่หนึ่งครั้งนี่หนึ่งครั้งนะนี่หนึ่งครั้งนี่หนึ่งครั้งตัดสองครั้งใช่ไหม แล้วก็ลากมันก็จะได้สามส่วนที่เท่ากัน ถ้าเราจะแบ่งสี่ล่ะแบ่งสี่เราก็ตัดเท่าไหร่ลูกตัดสามใช่ไหมแล้วก็ลากมันก็จะได้สี่สี่ส่วนที่เท่ากัน งั้นวิธีเนี้ยวิธีเนี้ยจะแบ่งกี่ส่วนก็ได้ได้หมดเลย นะได้หมดเลยแต่วิธีเดิมที่ที่ใช้วิธีการแบ่งครึ่งตัดโค้งบนโค้งล่าง อันนั้น แบ่ง แบ่งสามไม่ได้ใช่ไหมแบ่งได้อะไรแบ่งครึ่งตลอดจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปดเห็นไหมคะอ่านักเรียนก็ต้องได้ทั้งสองวิธีและเวลาทำข้อสอบนะคะทำข้อสอบหรือตามคำสั่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาสั่งให้ทำวิธีไหนหนูก็ต้องทำ แล้วบาง บางครั้งข้อสอบออกมาเนี่ยหนูสามารถใช้วิธีเดียวใช่ไหมใช้ได้วิธีเดียวแต่บางครั้ง ใช้ได้ ทั้งสองวิธี หนูก็เลือกเอาว่าหนูจะใช้วิธีไหน โอเคนะคะ อ่างั้นคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ